หนึ่งเจไดสองทีสามฮิวสี่อาเลนห้านภัสหกคูเปอร์นักกีฬาพร้อมฟังเสียงสัญญาณ
พี่อันดูตัว ค่ะพี่อัน
ไทยเลน
Okay, riders. Riders ready. Watch the gate.
ดูตัวพี่อัน พี่อันดูตัว
ไปเลยลูกไปเลยเล่นเร็วเล่น
ไปแล้วครับ น้องเจไดนะครับ อันดับที่หนึ่งเจไดนะครับโอ้โห นำมาแบบ
เล่นเร็วๆลูก
ไม่รอน้องๆเลยครับ เข้าโค้งสวยงามนะครับสำหรับน้องๆที่ดูอยู่ข้างสนามนะครับดูพี่เจไดเป็นตัวอย่างนะครับ
เล่นเร็วๆอเลนครับเก่งมากเก่งมาก
มาที่อาเลนคูเปอร์ฮิวนักพัฒทีเอาละครับอันดับที่สองสามสี่ยังสูสี
อเลนเร็วๆเล่นเร็วๆอเลนเร็วๆ
อาเลนแซงขึ้นไปแล้ว คูเปอร์เสียบไหมคูเปอร์เสียบในไหมครับพี่เจไดนำทิ้งห่างไปเลย เอาคูเปอร์เสียบเขาในโอ้โหเอาลุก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 
โอ้เล่นเร็วๆอเลนอเลนเร็วๆเร็วๆอเลนเร็วๆอเลนเร็วๆลูก
เร็ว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 
อเลน
มาแล้วครับที่สองที่สองเป็นใคร
เร็วเร็ว
ที่สองอาเลน
เล่นเลนที่สองเก่งมา
สามนภัส
ก
ที่สี่
สู้ๆอเลนอเลนสู้ๆนะ
Okay, riders.
อ เลน
Riders ready.
อเลน
Watch the gate.
ฟังฟังอเลนสู้ๆลูกไปเลนไปเลน
ไปแล้วครับ อันดับหนึ่งพี่เจไดก้มตัวใส่ไปแล้ว เข้าโค้งแรกไปแบบอ่อนรอ final semi-final ทีที่สองไม่ให้มาคอยเลยนะครับ อันดับหนึ่งยังเป็นเจไดเอเลนสอง
อเลนสู้ๆเลน
อาเลนสามภูผาสี่คูเปอร์ห้า
อืม เลนเลยได้ได้ได้
ทีมงานเทศบาลมาจัดกลวยให้หน่อย
ยาย
ที่หนึ่งพี่เจได
เจไดเก่งมากอเลนเร็ว
อันดับสอง
อเลนเร็วๆลูกเร็วๆเลนเลนเร็วๆเลน
สามภูผา
เร็
เป็นห้าคูเปอร์
วๆ โอ้
อะไรที่สองอะไรโอเคไหม เราฉันฉันดูตู้นะลัน พี่บอกตู้ตู้หนู
อลันดูดู
พี่กันตู้นะเรามาเรามาพี่กินอ่ะ เราให้ปั่นเรื่อยๆนะเราทำแบบนี้ ไม่ใช่นะมันมันต้องทำแบบนี้สิ
อืม
ไม่ เพื่อทำแบบ
อ่ะป่ะ ป่ะพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โอเคนะครับเอาสองคน
อะไรตัวตัว อะไรครับอะไรตัวตัว
เข้าสองคนจะได้ไม่เหนื่อยโอเคนะ
อะไรตัวตัวอะไรตัวตัว
เอา ชนเกมเลย
เก่งเก่งเก่ง
เอานักกีฬาพร้อม
เก่งเก่งตัวตัวนะตัวตัวนะ ตัวตัว
Okay, riders. Riders Ready, watch the gate.
เร็วเร็ว ไปเลยลันไปเลยลูกเร็ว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 เลยเก่งมาก
โอ้โห โค้งแรกสวยงาม
ไปเลย
เพื่อนทีนึงโอ้โห
ไม่ต้องมอง
ลำหัวถึงมองเพื่อนด้วยนะ
อะไรแล้ว
ไปแล้วหนึ่งสองสามยังไง
เร็วเร็ว
ไปแล้ว
เร็ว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 
อารัน เอ้าล้มไปแล้วหนึ่งลุกเองลูกวิ่งเองโยสอง เบอร์สามโค้งสี่แล้ว
เร็วเร็วอลันเร็ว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 
เร็วพอพอแซงโค้งให้ได้โอ้เร็วเบิร์หนีเบิร์หนีเร็วโอ้ยโอเคนี่ส่ง
อลันเร็วเร็ว เร็วเร็ว
ไป อารัน
เร็ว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 เก่งมาก
โอ้ย
เร็วเร็ว
สองคนก็ไปได้ เฮ้ยยังไง
เร็วเร็ว
เร็ว
อ่ะเร็ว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  เร็วเร็ว เร็วเร็ว
เข้าทีหนึ่งไป ทีสองนีโอ
เก่งมาก
นีโอแข่งไปแล้วไม่ใช่
น้องๆ คนไหนที่ยังไม่ได้เพ้นหน้าระบายสีเชิญที่โดมได้เลยนะคะ เพ้นหน้ากิจกรรมเพ้นหน้าระบายสี
นีโอร้อยอีกรอบหนึ่งลูก อ่ายังครับ semi final ครับ semi ทีสองเอาสามคน เอาสามคนเพื่อไปต่อรอบ final เอานักกีฬาพร้อมสัญญาณ
ลัน
Okay, riders. Riders ready. Watch the gate.
ไปแล้วลันอลันเร็วเร็วลันเร็วเร็ว
เอาแล้วอารันมาแรงจริงอารันมาแรงจริง แก้วเออทันไหมเออเออเออเอายังมีอยู่โอ้โห
อลันเร็วเร็วลูกอลันเร็วเร็วอลันเร็วเร็ว
เอาแล้วโอ้โหเสียงกันมาจริงๆเอาแล้วเก็บของ
อลันเร็วเร็วอลัน
ดู เอาเอาเอาแล้วเสียบไหมบังได้โอ้โห
อลัน อลันเร็ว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 
ได้จริง โอ้โห
เร็วเร็ว
อะไรอย่าไปยอมอะไรอย่าไปยอมเอาคืนเสียบคืนผมมาแล้วเสียบคืน ไปแล้วโอ้โหแข่งกันไม่ขึ้นสองแรงจริงไปแล้ว
ลันเร็วเร็ว
อย่าหยุดน้องพออย่าหยุดเอ้า
สู้ๆลูกสู้ๆ
เที่ยวจะเก่งยังไงลูก ไปต่อไปต่อน้องพอไปแล้วทีหนึ่งยังไม่เปลี่ยน
เร็วเร็ว เร็วเร็วอลัน เร็วเร็ว เร็วเร็วอลันเร็วเร็ว
Final
อลัน
มาแล้วมีเพิ่ม ห้าคน
โซโซ่
หกเอาห้า นักกีฬาพร้อมสัญญาณ
ไป
Okay, riders. Riders ready. Watch the gate.
อลันสู้ๆนะไอ้อลันเร็วๆอลันเร็วๆเร็วๆ สู้ๆอลันเร็วๆอลันอลันอลัน โอ้ ไอ้ เร็วๆอลันอลันอลัน เร็วๆ เร็วเร็วอลันอลันเร็วๆอลันแล้วลูกเย้อลันเก่งมาก เย้
ลำดับต่อไปนะครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองครับ ได้แก่
เด็กชายพิภูพงศ์ สินชัยกุลนะคะ
เย
น้องอ้ลันนะคะ
น้องอรันครับขอเชิญปรบมือน้องอรันนะครับ
เย
ถ้วยรางวัล
้
ค่ะถ้า
พร้อมเงินรางวัลเจ็ดร้อยบาท
อ่านชื่อนามสกุลผิดขออภัยนะคะ
แล้วก็เหรียญที่ระลึกนะครับ
ขอบคุณครับได้ขอบคุณครับ
และลำดับถัดไปนะครับ
เก่งมาก
รางวัล รอง
ยกยกมือ
ชูถ้วยขึ้นครับ
โอเค
ชูชูชูเย้เย้
ชูถ้วย
เย้
ขอเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่นะครับขึ้นถ่ายรูปนะครับพร้อมลูกๆ
ลำดับต่อไปเชิญผู้ปกครองทุกท่าน